มาแล้วค่ะแม่อ้อมฝากไว้ในใต้กรงพี่ตาลก่อน เพราะว่าขืนไปกรงนู้นมีหวัง ไม่ว่าจะเป็นคอล่าก็ดี ไม่ว่าจะเป็นวิ่งกันคงจะอุตลุดอ่ะ แต่อันนี้ก็ยังมึนๆอยู่นะคะ ยังมึนๆอยู่ โวยวายโวยวายแม่อ้อมฝากไว้กับพี่ตาลก่อน บอกพี่ตาลแม่ขอคืนนึงนะลูกนะพี่ตาลนะแม่ขอสักคืนสองคืนได้ไหมลูก พี่ตาลก็เริ่มหน้าแบบ โวยวายแน่ค่ะคืนเนี้ย ไม่ได้อยู่กับพี่แล้วก็ไม่ให้กินอะไรด้วยเพราะว่ายังรู้สึกตัวไม่ดี ดูแววตาก็รู้ รู้สึกตัวไม่ดีเท่าที่ควรแล้วก็รำคาญคอล่า <laughs> แล้วกินอะไรไม่ได้นะเดี๋ยวสำลัก <laughs> อยู่ไปก่อนลูก ยังมึนอยู่ มันผิดกับไอ้นี่เลยนะ ไอ้หนมถ้วยกลับมานี่มันลิงเลยนะคะมันไม่มีวี่แววว่าเหมือนมันไปทำหมันมันเลยสักนิดหนึ่งอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะมันอ่ะ ดูน้องดูน้องดูน้อง ปะกันมาแล้วจำได้ป่ะไม่รู้ว่าปะกันมาตอนที่เจอกันครั้งแรกก็คือพร้อมกันหลงมาพร้อมกันสองตัวนะแต่ไอตัวเล็กเนี่ยขู่เขาแต่ไอตัวเนี้ยไม่ขู่ มองน้อง ฝนก็จะตกอากาศเมื่อคืนนี้มันมาซะน่ากลัวเลยนะคะตกแป๊ะเดียว เนี่ยมันก็ลมมาอีกแล้วเดี๋ยวแม่อ้อมต้องรีบทำความสะอาดก่อนก็เท่ากับหมดแล้วค่ะปัดไม่เหลือแล้วในบ้านนะคะสบายใจไปแล้วคืออันเนี้ยมันเริ่มขี่ใช่ปะแม่อ้อมก็แบบว่าไม่อยากให้มันมีปัญหาเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันด้วยก็กัดกันแต่หมอบอกว่าเดี๋ยวนี้แมวอ่ะทำหมันไวขึ้น ซึ่งจริงๆมันยังไม่ขวบเลยไง แล้วมันก็เริ่มขี่แล้วจิกหัวไอ้ขนมถ้วยอ่ะแล้วก็ร้องทุกวันนะคะตกเย็นจะร้องกลางวันไม่เท่าไหร่กลางคืนนะจะร้องโวยวายงื้อง้างงื้อง้างงื้อง้างก็คือนั่นแหละค่ะติดสัตว์ เดินวนไปวนมากระบะทรายให้ไม่เยอะเยอะเดี๋ยวมันตะกุยหมดเอาอยู่ข้างล่าง <laughs> มึนมึน มึน ใส่คอล่าไว้ โวยวายกินไม่ได้ด้วยนะ กินอะไรไม่ได้ลมมาแล้วต้องรีบทำงานก่อนค่ะ พาผู้ชายมาบ้าน พาไอ้มาเตอร์มาบ้านนะ แล้วเมื่อกี้แม่อ้อมก็ไปซื้อของซื้อยาให้ลาเต้พอกลับมาก็ เจอ น้องสาวปอปื๊ดน่ารักกันแม่อ้อมอุ้มมันเนี่ยอุ้มมันสองครั้งแล้วนะแม่อ้อมก็คุยกับมันนะบอกว่า ทำไมแม่อ้อมไม่เอาหนูไปเลี้ยงเนี่ยฮะแล้วแม่อ้อมไปเอาใครต่อใครก็ไม่รู้มาเลี้ยงเนี่ยแทนที่จะเอาพวกหนูมาเลี้ยง คือพวกเขาอยู่กันแบบเรารู้ว่ายายให้ข้าวนะคะแล้วก็ถ้ามีปัญหาเรื่องป่วยอะไรมันก็อีกเรื่องนึงทีนี้แม่อ้อมก็ฉีดวัคซีนให้มันทุกตัวด้วยนะคะแต่เจ้าหมื่นน่ะไม่ได้ฉีดเพราะว่าเจ้าหมื่นน่ะมันจับยากอุ้ย งับอีกแล้วอีกเอียนี่ปัดโธ เรานึกในใจทำไม ดูดิเอามาอย่างงี้ไอ้ส้มฉุนอย่างงี้ ไอ้ทองแท้อย่างเงี้ยเอามาไอ้ คือเหมือนกับไอ้พวกนี้มันไม่ได้รับการดูแลไงเราเห็นแล้วเราก็บอกว่าพอแล้วนะมันไม่ไหวแล้วเอามาทำไมเยอะแยะมากมายก่ายกองนะแต่แทนที่ว่าตาเอียเนี่ยกลางคืนเนี่ยเดินท่อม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  ตี 5นี่ไปขอเขากินรอยัลคานินนะคะ ตี 5แล้วยุงก็เยอะแม่อ้อมก็สงสารมันนะแต่เราก็ตาเอียมันชอบกินจิ้งจกอะค่ะมันกินจิ้งจก และอีกอย่างนะมันก็อยู่ไม่ได้หรอกในกรงตลอดอะเพราะว่ามันอิสระมันวิ่งไปวิ่งมาสักเคยแล้วนะ มันวิ่งจนชินแล้วอะและอีกอย่างพอตอนกลางวันพวกนี้มันจะไม่วิ่งไปวิ่งมานะคะเพราะว่าเขาจะมีที่นอนเขาจะไปแอบนอนของเขาเขาจะไม่ได้วิ่งเที่ยวตลอดอย่างเงี้ยไม่ ก็เราก็ไม่ค่อยห่วงสักเท่าไหร่เขาจะมาเฉพาะ ช่วงกินข้าวเท่านั้น นะ จะพาผู้ชายมาไอ้ม้าเต๋อเนี่ยไอ้ม้าเต๋อเนี่ยไอ้ม้าเต๋อ พาไอ้ม้าเต๋อมาฮะม้าเต๋อไงเห็นไหมเห็นไหมย่างสามขุมมาเห็นไหมเห็นไหมมันจะทำไม่อ้อมเห็นไหมเห็นไหม สีขนมันเข้มขึ้นเยอะเลยนะขนหน้าท้องมันนะเข้มขึ้นสีดำออกชัดเจนเลย ดำชัดเจนเลย อย่านะอย่านะอย่าทำฉันนะเดี๋ยวจะบอกให้นะยุงเยอะมาก ยุงเยอะ วันนี้ใช่ไหมแม่อ้อม ไปทำงานที่บ้านแม่ขากลับก็ขับรถกลับมาก็เจอหมาแก่ตัวหนึ่ง ตาบอดข้างนึงนะคะแล้วสภาพก็คือแย่มากผอมโกรกเลยแล้วขนก็ร่วงแล้วคือหมาแก่เลยแหละ นะพอกลับมาแม่อ้อมก็มาพูดกับเราฝนเนี่ยเดี๋ยวดูคุณชายนะคะ คุณชายนะคะนี่ มุ้งคุณชายอยู่นี่ประตูเป็นอย่างนี้ค่ะประตูเป็นอย่างนี้แล้วเข้าออกสะดวกแม่อ้อมก็พูดว่า ดูสิ หมาข้างนอกนะเขาลำบากขนาดไหนไม่มีพัดลมมาพัด24 ชั่วโมงนะไม่มี มุ้งมานอนกลางอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่สะดวกสบายขนาดนี้นะ เขายังน่าสงสารเดินกระปกกระเพกกระปกกระเปี้ยเขาก็ต้องเดินผอม แห้งแรงน้อยเนี่ยอยู่เป็นคุณชายนะ แทนที่จะลุกขึ้นมากินหรือมาอะไรก็ไม่มีอ่ะขี้เกียจเอาแต่นอนมันก็บ่นนะพอบ่นเสร็จ ทำเป็นแบบ ไม่ได้ยินไม่รู้ไม่ชี้ไปอย่างนั้น นะเอากับมันสิ ตาเอีย จะเปิดให้จะเอาไหมเนี่ยน้ำเนี่ยปัดโทษถามว่าจะเอาไหม ปัดโทษเห็นเวลาได้ยินหมาเห่าหรือแมวกัดกัดแล้วมันจะขึ้นไปรีบโดดขึ้นไปแล้วก็ไปนั่งเป็น <laughs> นั่งอยู่มุมนี้ เป็นยามสอดส่องถามตาเอียใครขัดกันไอเราก็เวลาได้ยินเสียงถ้าประตูแม่ยังไม่ล็อกแม่อ้อมจะออกไปเลยนะคะไปดูว่าน้องมันโดนไอ้ม้าเต๋อไล่ไอ้นี่หรือเปล่าเพราะว่าจะมีอยู่แค่นี้เองมันไม่กี่ตัวนี่ไอ้ม้าเต๋อเนี่ยนู่นค่ะนั่นนั่นนั่นมันอยู่นู่นมันอยู่ฝั่งนู้นนู่น มันอยู่ฝั่งนู้นมันโผล่หน้ามาตรงประตูเห็นไหม เห็นไหมนัดผู้ชายไว้เห็นไหมฮะเนี่ยไอ้ม้าเต๋อมันจ้องอยู่เนี่ยฮะ ฮะ นี่ถ้าแม่เข้าบ้านไปเดี๋ยวก็ไปคุยกันดิ ฮะ ถามเนี่ยได้อะ ฮะ ไปคุยกับมันใช่ไหมแม่ถามไปคุยกับมันใช่ไหมฮะฮะ ไปคุยกับมันใช่ไหมฮะไปคุยกับมันใช่ไหมฮะคุยกับมันใช่ไหม ฮะ มาโทเป็นผู้หญิงเนี่ยจะตลอนตีหนึ่งตีสอง ไปทำงานแล้วจะ 2 ทุ่มแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยไปแล้วเอาเลยนะตามสบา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 ยเลยนะตามสบายเลยไปหาผู้ชายเอาเลยตามสบายเลย เข้าใจไหม ฮะ ตามสบายเลยนะเข้าใจไหม มันร้องจนในทองแท้ ทองแท้เนี่ยนะคะ นั่งแบบคือขดตัวเงียบจากที่ทองแท้เนี่ยเป็นแมวที่ชอบร้องอ่ะมันก็ไม่ร้องมันก็เงียบนะเงียบเลยนะคะ คือแม่ว่าให้กินไปแล้วตอนเนี้ย กินไปแล้วนะคะแต่ก็ยังโวยวาย ทองแท้แบบว่าจากอยู่บนนั่งอยู่ข้างบนนะมันไปนั่งข้างบนเนี่ยตอนนี้เรามานอนข้างล่างแล้วเงียบเลยเงียบพอน้องร้องทองแท้เงียบ <laughs> เงียบ แล้วนอนเนี่ยค่ะเนี่ยเขาอยู่ของเขาเนี่ยอ่ะเดี๋ยว เราจะไปมุมไหนดี ทองแท้อยู่มุมนี้ค่ะ มีมุ้งมีอะไรไม่อ้อมครอบแต่วัน ครอบแต่วัน ทองแท้มันก็เงียบนะวันนี้ทองแท้ไม่ร้องเลยเพราะไอ้นี่มันร้องแทนไง <laughs> ไอ้ส้มฉุนมันร้องแล้วตาลมันอยู่ข้างบนนะตาลมันเครียดไปละแล้วมันเอาไปไว้นู่นไม่ได้เพราะว่า ไอ้หนุ่มถ้วยมันซนมากเนี่ย มันแกล้งตะวันอยู่นะคะเนี่ยมันแกล้งตะวันอยู่นะ ร้องไม่เอาให้กินข้าวไปแล้วนะคะกินอาหารเปียกไปแล้ว มันก็แบบยังงี่เง่าอยู่เพราะว่าปกติมันก็งี่เง่าอยู่แล้วไงเนี่ยได้ยินเสียงไหมคะ ไอ้หนุ่มถ้วย นะกับใครอีกอะ เนี่ย แกล้งไอ้ม่อนอีกแล้ว ปัดเดียเธอนะไอ้หนุ่มถ้วยนะ วันวันหนึ่งนะมันแบบ ไม่รู้จะดุกับมันยังไงแล้วเนี่ย นะมันอยู่สุขที่ไหนคะ แกล้งเขาทั้งวัน น้องมันนะมันฟัดจน ยะหยาฟัดยะหยาทั้งวันค่ะ ยะหยาก็ร้องมาสิเดี๋ยวปื๊ดร้องเดี๋ยวยะหยาร้องเดี๋ยวม่อนขู่เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวตะวันขู่นะได้ยินเสียงมันไหมคะ นะเห็นไหมได้ยินเสียงตะวันขู่ <laughs> ไม่รู้มันคึกอะไรนักหนา <laughs> เนี่ย คึกมากเลยอ่ะ คุณนายนอนอยู่นี่คุณนายอยู่ไหนคะเนี่ยคุณนายอยู่ไหนคะ เอาไปกินข้าวก่อน ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วค่ะ ส่วนพี่ฝนเนี่ยเดี๋ยวแม่อ้อมจะให้กินข้าวมื้อเดียวละ ก็คือหมายถึงว่ามื้อสุดท้าย มื้อกลางคืนเนี่ยก็คือรอบเดียว แต่ปกติแม่อ้อมจะให้ทุ่มหนึ่งแล้วก็3 ทุ่ม ปรากฏว่าทุ่มหนึ่งจะแบเบอร์ ตอนนี้ก็คือให้3 ทุ่มทีเดียว วันนี้ก็จะมีไข่ต้มให้ด้วยนะคะ พร้อมกับยาก็ยังไม่ได้ให้ เพราะว่าพอตอนให้เนี่ยก็คือต้องให้ออกมากินข้างนอก ไม่ให้กินข้างใน เพราะกินข้างในแล้วก็คือจะฉี่อึรดบ้าน ก็คือให้เดินออกมายืนกิน พอยืนกินสักพักหนึ่งก็เดินฉี่เดินอึตามสบายค่ะ จะเป็นแบบนั้น